สวัสดีครับวันนี้เรามาส่งเครื่องเสียงที่ ตำบลศรีวิไล อำเภอ อะไรนะ เสลภูมิ
เศรษฐภูมิ
นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผมตอนแรกคิดว่าเราจะไปหาเที่ยวหาจันโจได้ก็พอดีมีภารกิจนิดหน่อย คุณยายเข้าโรงพยาบาลครับเราต้องรีบกลับนะครับต้องขออภัยจันโจถ้าเข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ตอนแรกนัดกันแล้ว วันนี้เราเอาชุด 6x6 มาลงนะครับซึ่งลูกค้าสั่งไว้ประมาณ2 เดือนแล้วมั้ง ทำตามคิวเรื่อยๆนะ แล้วเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวต้องรีบส่งเดี๋ยวรีบกลับจังหวัดตากนะครับ อุตส่าห์มาถึงร้อยเอ็ด พลาดเลยครับอุตส่าห์จันโจเตรียมปล
คอใหญ่
าน้ำโขง ไว้คอย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีคุณยายเขาข้อเท้าพลิกแล้วก็
หัก
กระดูกข้อเท้าแตกนะครับ ต้องรีบไปครับตอนนี้ให้เพื่อนบ้าน เป็นธุระอยู่นะครับเราต้องรีบกลับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆครับ
จูนเปิดเพลงธรรมดาฟังก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเปิดเพลงพวกเพลงไลฟ์สด เพลงพวกรถแห่นะเพราะว่ามันปรับมาไม่เหมือนกันพวกปรับใน
ครับ
YouTube มา เพลงพวกรถแห่เขาอัดมามันจะเสียงเบสมันจะดังดีอยู่แล้ว
เบสมันเยอะครับ
ครับ
พอเปิดเพลงลูกทุ่งธรรมดาเบสหายหมดแล้ว
อัดมา
แล้วก็ วันนี้วันที่อะไร
14
โอ้ดอก
12
เหนียว
ใช่
63
63
อันนี้พี่ ลองเสียงใช่ไหมเสียงตุบๆนึกว่าเสียงกระตกกองขึ้นมัน
ใช่ เช็คเช็ค ทดสอบทดสอบ1 2
ผมเปลี่ยนแอมป์กับกลางไหมพี่ ของผมทำเสร็จแล้ว
สงสัยเจ้าสิ
อีกแล้ว ฮะ
สงสัยเจ้าสิได้เปลี่ยน power เลย
เช็คทดสอบเนี่ยเสียงชัดเป๊ะเลยพี่เมื่อกี้เสียงฟ้าฟ้า ทดสอบทดสอบ1 2เช็คเช็คเช็ค เช็คทดสอบ สวัสดีครับ เช็ค1 2
เมื่อกี้ไม่ก็ไม่ผ่านเหรอ
ไมค์มันแหบๆไป
เมื่อกี้อ่ะ
ใช่ครับ
นี่มันต่างกันอยู่ power ขึ้นก็บ่เห็น แต่ขึ้นสูงไง แต่มีอันจักเปลี่ยนกันได้มีเงิน
ใช้เที่ยวที่มีก่อนพี่ ก็คือเราก็ไม่ต้องไปเร่งมันเยอะ
อืมแม่นแม่น แม่น
ครับ
ทำน้ำบานเฮาเล่นทำนี่ก็ได้น้ำบานมันบ่ได้มี
ครับ แต่มันจะไม่พุ่งห้าเนี่ยพี่เสียง
พอการเฮานี่ล่ะเพิ่นได้ นำสินค้าเครื่องเสียงมาลงใหม่ จึงได้เสียงดังก็ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ใส่เวลาบ่โดนครับประมาณบ่ฮอด5 โมงเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วจังใดก็ครับขอโทษขออภัยในโอกาสนี้นะครับ
เจ็บหัวแดดร้อน สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติครับแล้วก็สวัสดีท่านที่กดเข้าผิดกดผิดเข้ามาดูกดถูกแล้วที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็กดผิดที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับผม ในชุดนี้เป็น6x6ราคา180,000 บาทนะครับ180,000 บาท เห็นข้างบนปะ มาใกล้ๆมาใกล้ๆซูมได้ปะ ซูม ได้ปะ มันจะตัดต่อยากนะ ยาก ซูมออกมา
ซูมออก ออกหรือเข้า
ซูมเข้าไปดูแล้วก็ซูมกลับมาไง
โอ้ โอ้
ซูมเข้าไปดูแล้วซูมกลับมา
อ่า โอเค
เท่าไหร่เมื่อกี้จำไม่ได้ละ170,000กว่าๆตีไป180,000เลยแล้วกันนะครับ ตู้เป็นตู้ line array นะครับ ข้างในใส่ดอก P Audio 300S แล้วก็ ปากแหลมเป็นปาก line array driver แหลมเป็นคอม50ของ NPE นะครับ ข้างในก็ใส่ Passive Crossover ที่ทางเราออกแบบมานะครับ เป็นตู้ Speakon หลบฝน อันนี้ไม่อยากตะโกน ผมไม่ได้เอาไม้เหน็บอกมานะครับ เอามาแต่ไม่ได้ต่อ มันต่อยาก ดูด้านหลัง เห็นปะ
ดำปื๊ดเลย
ประมาณนี้ อ่ะลงมา ตู้แผ่นดินไหวก็ขั้วหลบฝนนะเป็นข้อหลบฝน แล้วก็ตู้แผ่นดินไหวนะครับ ก็เป็นตู้ขอบเหล็กนะครับ หูหิ้วเหล็กนะครับ เป็นไม้อัดตาภูเขาสีระเบิดนะครับ ด้านหน้าจะเป็นตะแกรง ที่ใช้เครื่องปั๊มมาครับ ตะแกรงปั๊มนะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์สำหรับไม่ให้ตู้ดูดฝุ่นเข้าไปนะครับ สวยโลโก้ก็สวยนะครับ จำนวน6ใบนะครับ ขอบเหล็กไม้อัดแท้ตาภูเขา ไม้อัดประเภทเนี่ยสามารถโดนน้ำได้โดยที่มันไม่บวมนะครับไม้อัดโดนน้ำได้ไม่บวม ประมาณนี้สายลำโพงเราให้ไป6เมตรให้30เมตร สายลำโพงให้30เมตร เรามาดู กลุ่มกำลัง ที่ออกกล้องด้วยกันไหมครับ ไม่เป็นไรครับ ให้ลูกค้าดูให้ ในชุดเครื่องปรุงใน rack เนี่ยเป็น rack สูงเท่าไหร่ 8U
8U
8U 11 นิ้วนะครับ เป็น rack เครื่องปรุง
11
rack สำหรับเครื่องปรุงจะมีแค่ 11 นิ้วเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะเอา rack power มาใส่เครื่องปรุงก็ได้มันราคามันจะแพงนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เป็น rack 8U 11 นิ้วสำหรับใส่เครื่องปรุงนะครับ ปลั๊กไฟติด rack ครับในเซตเนี้ยมีปลั๊กไฟติด rack นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เป็น stabilizer นะครับ เป็นแค่ดิจิตอลโวลต์มิเตอร์เพื่อที่จะบอกว่าแรงดันไฟเท่าไหร่นะครับ ว่าไฟตกหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ ก็คือ ไม่มีผลไม่ใช่เป็น stabilizer ก็คือเป็นแค่ปลั๊กไฟติด rack นะครับหนึ่งตัว ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
1,550
1,550 บาทพร้อมส่งนะครับ ตัวนี้เผื่อมีคนสนใจเดียวๆนะครับ แล้วก็ไมค์ลอยที่เราจัดให้เป็นไมค์ลอยโปรยูโรเทคตอง7นะครับตอง7 Mark T อ่ะตัวนี้ตัวเท่าไหร่
3,900
3,900 บาทพร้อมส่งครับ ตัวนี้นะครับถ้าอยากได้ ทำรับเองเดี๋ยวมีราคาลดให้พิเศษอีกนะครับ แล้วก็มาลานี่ DPA 260P ตัวนี้ราคา 9,900 บาท ตัวนี้ผมถ้าซื้อตู้ผมอ่ะผมจะจูนให้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้า อยากให้ผมจูนให้โดยที่ไม่ใช่ตู้ของผมก็หิ้วตู้มาใบหนึ่งมาหาผมที่โกดังเดี๋ยวผมจูนให้นะครับมาหาผมที่บริษัทมาหาผมที่ออฟฟิศนะครับเดี๋ยวผมจูนให้นะครับจูนให้ฟรี 9,900 บาท พร้อมส่งเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าอยากซื้อให้ผมแล้วให้ผมไปจูนให้ที่หน้างานใช้ เดลเล็กของผมอ่ะก็จะมีค่าบริการนะครับ ค่อยว่ากันนะครับ ลิ้นชักใส่เก็บไมค์และเก็บอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ ให้เลยหนึ่งตัวนะครับ เป็นของ Compact แล้วก็ ใน rack เนี้ย ลูกค้าจะสั่งเป็น rack ดำนะ แต่ตอนนี้เอาอลูมิเนียมให้เขาก่อนนะครับ ให้ใช้ชั่วคราวแล้วส่ง rack ดำตามมานะครับ ก็ แท่นขับกลางเป็น NS 2000นะครับขับ channel ละ3ตู้นะครับ ตัวนี้เท่าไหร่
13,000
13,000 บาท เพราะว่าเป็น HI Series นะครับ 13,000 บาทนะครับ ราคาณปัจจุบันนะครับ แต่อนาคตลูกค้าสักประมาณ2 ปี 3 ปีข้างหน้า แล้วมาดูคลิปนี้ ราคามันจะปรับเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าราคามันจะไปเรื่อยๆนะครับ มันจะอยู่คงที่ไม่ค่อยได้หรอก แต่ตอนเนี้ย4 ปีมาแล้วผมขายราคานี้นะครับ ขายมา4 ปีแล้ว 13,000 บาท แล้วก็ตัว NS 4000 ตัวเนี้ยครับเบสข้างละ3นะครับ ราคาอะไร
ตัวนี้24,900
24,900 บาทครับตัวนี้นะครับ
ตัวนี้จะเป็นรุ่น2หม้อนะ
24,000ตัวนี้ใส่หม้อแปลงมาให้2ลูกนะครับ ส่วนมิกเซอร์ตัวนี้นะครับที่ราคา 180,000อ่ะเพราะว่ามิกเซอร์เป็นของลูกค้าอยู่แล้วแต่ถ้าลูกค้าจะให้เราจัดให้มิกเซอร์ให้ก็ ไม่เกิน 20,000 เอ้ยไม่เกิน 200,000 นะอันนี้มิกเซอร์ของลูกค้าลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับเป็น ZMX นะครับ ZMX Series ของ Anto นะครับเอฟเฟกแท้ของ
อันโต
Alesis นะครับชื่อนี้ไม่ใช่ไก่กาในวงการนะครับชื่อนี้โด่งดังมากนะครับ Anto นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นของอเมริกานะครับแต่ Design in USA นะครับแต่เป็น Made in China นะครับ ใช้ได้เหมือนกันเสียงดีมากนะครับรุ่นนี้แนะนำเลยนะครับ โฆษณาให้อันโตแล้วก็ติดต่อสปอนเซอร์มาบ้างนะครับขอแค่ค่าน้ำมัน ไปเที่ยวแล้วกันเนาะค่าน้ำมันไปเที่ยวเนาะ ประมาณนี้แล้วก็โต๊ะหนึ่งชุดนะครับโต๊ะหนึ่งชุด
โต๊ะ
ประมาณนี้ แบบนี้หมด นะนั่งร้านลูกค้าเตรียมไว้ลอกลูกค้าเตรียมไว้ในเซตนี้ก็180,000 บาท นะครับ
อันนี้จะเป็น6x6ตัวท็อปนะ
6x6 ตัวท็อปครับผม
เดี๋ยวจะว่าราคา
ราคาเพิ่มอีกนิดนึงได้8x8แล้วมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าตัวตู้เนี่ยเป็นตู้ line array นะครับมันจะมีราคาถูกกว่านี้คือเป็นแหลมจรวดนะครับแหลมจรวดก็
ดอกกิฟ
ดอกกิฟดอกใส่ดอกกิฟอ่ะแล้วก็เป็นแหลมจรวดตัวนี้จะเหมาะสำหรับงานเครื่องไฟนะครับที่ไม่ใช่รับงานเวทีแต่ถ้ารับงานเวทีจะแนะนำเป็น line array นะครับอันนี้อนาคตลูกค้าจะมีเวที นะ อนาคตลูกค้าจะมีเวทีแล้วก็มีแบบนี้อีกข้างนึงนะลูกค้าจะมีแบบนี้อีกข้างนึงแต่ก็ค่อยๆสะสมไปนะครับ ประมาณนี้ โอเคไปแล้วครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะได้เครื่องเสียงสักชุดนะครับก็ฝาก NS Music ไว้ในการพิจารณาของท่านนะครับ ก็ ฝาก NS Music ไว้ในการพิจารณาของท่านอีกสักหนึ่งแบรนด์นะครับอยากได้ชุดเครื่องเสียง 4x4 2x2 คาราโอเกะ หรือว่า 4x4 คาราโอเกะก็ในมีงบเท่านี้เท่านี้อยากได้ชุดแบบนี้ก็เดี๋ยวเราสามารถ ทำเงินของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะอยากได้ชุดแบบไหนโครงการหมู่บ้านช่วงนี้ก็มาเยอะนะ มีปะโอ้โหไม่ต่ำกว่า30ชุดเลยครับ 30 กว่าชุดนะโครงการหมู่บ้านนะครับทำเสนอราคาอยู่ไม่ผ่านสักชุดเลยครับผม
ทำเสนอราคาอยู่ไม่ผ่านสักชุดเลยครับผม
โหยหาความรักความเมตตา หิวความ
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ดูในยามค่ำคืนนะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มดูเสร็จอย่ารีบโทรมานะครับ เพราะว่าช่วงนี้3 ทุ่ม 4 ทุ่มยังมีคนโทรมาเลยก็รอให้เช้าก่อนค่อยโทรมานะครับผมเวลาทำการ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับผม นะครับโทรมา3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็อาจจะไม่สะดวกนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับท่านที่เข้ามาดูตอนคืนก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ เดี๋ยวช่วยลูกค้าเก็บตู้ลองดู